สวัสดีค่ะ บ้านบุญพิกุลทอง วันนี้เราจะพามาทำดอกราชาวดีนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ เตรียม เกสร ลูกส้ม ตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ ริบบิ้นกากเพชรประกบกับเนื้อทรายความยาวอยู่ที่ สี่สิบ เซน เอากากเพชรไว้ด้านบนแล้วก็สอดนะคะ ทำแบบนี้ไปให้ครบแปดเส้นค่ะ พอสอดครบแปดเส้นแล้วได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะทำเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ เราจะผ่านสามช่องไปแบบนี้นะคะ เราทำเส้นนี้ สอดตรงนี้แล้วผ่านไปสามช่อง จับแบบนี้นะคะ นำปลายโค้งมาสอด ได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ ทำไปให้ครบแปดเส้นค่ะ ทำแล้วจะได้ลักษณะนี้ เราก็กลีบไหนไม่เท่ากัน เราก็ดึงให้เท่าๆกันนะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็พลิกกลับด้านเพื่อสอดเก็บค่ะ สอดตามแนวไปเลยนะคะ สอดไปให้ครบแปดเส้นค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ตะแคง แล้วก็จับบิดแบบนี้นะคะ ทำเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ จับบิดลักษณะนี้นะคะ แล้วก็บิดมาด้านหน้า ได้ลักษณะนี้นะคะ เราเอามาเข้าล็อกนั้นแล้วก็มาสอดในกลีบของเขาเอง แบบนี้นะคะ บิด แล้วก็มาเข้าล็อกตรงนี้ แล้วก็สอด ทำลักษณะนี้นะคะ ทำไปให้ครบแปดเส้นค่ะ บิดแบบนี้นะคะ แล้วก็บิด แล้วมาเข้าล็อกตรงนี้ แล้วก็สอดเข้าในช่องของตัวเอง แล้วก็ค่อยๆดึงให้กระชับ ลักษณะนี้นะคะ ทำไปให้ครบแปดเส้นค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็มาทำกลีบต่อไปเลยนะคะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ เราจะมาสอดในช่องตรงนี้ ให้มันลอดตรงนี้นะคะ แล้วก็จับยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นำปลายมาสอด แบบนี้นะคะ จับยกขึ้นมาแล้วมือประคอง นำปลายมาสอด แล้วก็ค่อยเดินค่อยดึงนะคะ แบบนี้นะคะ ทำไปให้ครบแปดเส้นเลยค่ะพอทำครบแล้วจะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ตะแคงทำกลีบต่อไปเลยนะคะ ใช้ที่นำทางแล้วแต่คนถนัดนะคะ ทำกลีบนี้นะคะ จับไปด้านบนนะคะ แล้วก็พลิก บิดไปด้านซ้าย แล้วก็หมุนมาด้านหน้าตัวเอง แล้วก็นำปลาย โค้งลงมาสอดลักษณะแบบนี้นะคะ จับบิดขึ้นไปข้างบน บิดไปซ้าย หมุนมาหน้า โค้งลงสอด ทำแบบนี้ไปให้ครบแปดเส้นค่ะ พอทำครบแล้วจะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เก็บตูดได้ เอ้ย ตัดเก็บได้เลยค่ะ อันนี้ความยาว สี่สิบ นี้เผื่อแล้วนะคะ ถ้าคนชำนาญแล้วนะคะ เราก็ลดความยาวได้นะคะ สักสามสิบแปด สามสิบเก้าก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เก็บ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยจะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงกลางแล้วก็ตกแต่งตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย